นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุก ความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ต่อไปนี้จักได้ปรารภธรรมะ ตามหลักคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทาง เป็นแสงสว่างส่องทางชีวิต ถ้าบุคคลใดมีธรรมะ บุคคลนั้นก็เหมือนมีแสงสว่างส่องทาง คนที่มีตาแต่อยู่ในที่มืด ย่อมไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนจึงจะปลอดภัย แต่เมื่อมีแสงสว่างส่องนำทาง ก็ย่อมเดินได้ถูกต้อง ธรรมะจึงเปรียบเหมือนแสงสว่างแห่งชีวิต ในสมัยพุทธกาล เมื่อผู้คนได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็เกิดความแจ่มแจ้งในธรรม แล้วลุกขึ้นประกาศว่า ธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงนั้น ไพเราะในเบื้องต้น ไพเราะในท่ามกลาง และไพเราะในที่สุด แจ่มแจ้งเหมือนเปิดของที่ปิดไว้ เหมือนหงายภาชนะที่คว่ำ เหมือนจุดประทีปในที่มืด ชี้ทางบอกทาง ถ้าเราไม่มีธรรมะ ก็เหมือนเรือไม่มีหางเสือ เหมือนรถไม่มีเบรก ไม่มีพวงมาลัย ชีวิตก็จะสเปะสปะ บางครั้งหากเราไม่ได้รับคำสอนในพระพุทธศาสนา เราก็อาจหลงทาง เอาบาปเป็นบุญ เอาบุญเป็นสิ่งไร้ค่า เห็นสิ่งมีประโยชน์ว่าไม่มีประโยชน์ เห็นสิ่งไม่มีประโยชน์ว่าเป็นประโยชน์ แม้ผู้ที่อยู่ในพระพุทธศาสนาเอง หากยังไม่เข้าถึงธรรมะอย่างแท้จริง ก็อาจหลงยึดสิ่งไร้สาระว่าเป็นสาระ มีโยมท่านหนึ่งเล่าให้ฟัง เสียเงินเป็นแสน เพราะเชื่อว่าจะรักษาสามีให้หายจากโรคร้าย สุดท้ายก็ถูกหลอก พระศาสนาสอนให้เชื่อกรรม ไม่ให้งมงาย ไม่ให้ตื่นข่าว ตื่นมงคล ความสุขความทุกข์ไม่ได้มีใครดลบันดาล เราสุขเพราะบุญที่เราทำ เราทุกข์เพราะบาปที่เราทำ ต้นเหตุแท้จริงคือกรรมของเราเอง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราก็มีหลักในการดำเนินชีวิต ไม่ต้องไปอ้อนวอนใคร ไม่ต้องบนบานศาลกล่าว บุญมีบุญช่วย ถ้าเทวดาจะช่วย ก็เพราะบุญของเรานั่นเอง ถ้าไม่มีบุญก็ไม่มีใครช่วยได้ ชีวิตเราเราลิขิตด้วยกรรมของเราเอง เพราะฉะนั้นจงเว้นบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม และทำจิตให้บริสุทธิ์ นี่คือเป้าหมายสูงสุด คือความพ้นทุกข์ ชีวิตคนเราสั้นนัก ไม่เกินร้อยปีก็ต้องจากไป เราไม่รู้เลยว่าจะตายเมื่อไหร่ ตายที่ไหน ตายด้วยโรคอะไร ตายเมื่ออายุเท่าไหร่ และเมื่อตายแล้วจะไปเกิดที่ใด ทุกสิ่งไม่แน่นอน วันคืนผ่านไป ไม่ใช่เพียงเวลาเคลื่อน แต่ชีวิตเราลดลงทุกขณะ คนโบราณจึงสอนไว้ว่า มีพญายักษ์ตนหนึ่ง มีตาสองข้าง ข้างหนึ่งสว่าง ข้างหนึ่งมืด มีปากสิบสองปาก ปากละสามสิบซี่ พญายักษ์นั้นคือกาลเวลา ปีหนึ่งมีสิบสองเดือน เดือนหนึ่งมีสามสิบวัน มันค่อยๆเคี้ยวกินชีวิตเราไป โดยที่เราไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าตรัสเตือนไว้ว่า อายุของมนุษย์นี้น้อยนัก พึงประพฤติดังคนมีศีรษะถูกไฟไหม้ ถ้าไฟไหม้ศีรษะเราจะมัวเล่นอยู่หรือ หรือรีบดับไฟก่อน ความตายก็เช่นกัน เคลือบคลานเข้ามาทุกขณะ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทในชีวิต มีเรื่องของลูกสาวช่างทอผ้า ผู้ไม่ประมาทในชีวิต นางคิดว่าชีวิตไม่แน่นอน จึงแวะฟังธรรมก่อนกลับด้าน พระพุทธเจ้าทรงถามนางว่า เธอมาจากไหน นางตอบว่า ไม่ทราบเจ้าค่ะ จะไปไหน ไม่ทราบเจ้าค่ะ ไม่ทราบหรือ ทราบเจ้าค่ะ ทราบหรือ ไม่ทราบเจ้าค่ะ ภายหลังนางอธิบายว่า ไม่ทราบว่าชาติก่อนมาจากไหน ไม่ทราบว่าชาติหน้าจะไปที่ใด ทราบว่าต้องตายแน่นอน แต่ไม่ทราบว่าจะตายเมื่อไหร่ ที่ไหน อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงอนุโมทนาและแสดงธรรมต่อ นางบรรลุเป็นพระโสดาบัน ไม่นานนัก นางประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แต่ด้วยความเป็นพระโสดาบัน ย่อมไม่ตกอบายภูมิ นี่คือผลของการไม่ประมาท พระโสดาบันละสักกายทิฏฐิ ไม่ยึดถือกาย เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ว่าเป็นตัวตน เห็นตามความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งเกิดตามเหตุปัจจัย และดับไปตามเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายเมื่อยังมีลมหายใจอยู่ ควรสะสมบุญกุศลทุกวัน บุญจากทาน บุญจากศีล บุญจากภาวนา บุญจากการฟังธรรม บุญจากการอ่อนน้อม บุญจากการอนุโมทนา วันหนึ่งผ่านไป ชีวิตก็ลดลงหนึ่งวัน อย่าปล่อยให้ชีวิตหมดไป โดยไม่ได้ทำสิ่งที่มีสาระ สมบัติทั้งหลายเอาไปไม่ได้ ลูกหลานส่งได้แค่เชิงตะกอน ทรัพย์สมบัติส่งได้แค่โรงพยาบาล แต่บุญกุศลส่งต่อไปถึงภพหน้า ฉะนั้นจงไม่ประมาทในชีวิต ในขณะที่ยังมีลมหายใจ จงเร่งทำความดี วันนี้ก็ได้ใช้เวลามาพอสมควร ขอความสุข ความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านเถิด